สำหรับเรื่องนี้ค่ะแน่นอนว่าชาวด้อมเห็นแล้วก็ฟินยิ่งกว่าฟินคุณผู้ชมคะฟินกว่าเดิมไปอีกค่ะเพราะว่าคู่จิ้นนักแสดงหนุ่มสายติสก็คือแน็กชาลีไตรรัตน์ค่ะกับติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลีนะคะก็คือจีกามินทำให้ฟินกันอีกแล้วค่ะแน่นอนว่าหลังจากที่กามินเนี่ยก่อนหน้านี้บอกกลางไลฟ์นะคะบอกว่าจะบินมาอยู่ที่ไทยสักพักหนึ่งเพื่อทำงานที่รับเอาไว้แล้วทันทีที่บินมาถึงค่ะหนุ่มแน็กเองเนี่ยไม่รอช้าไปรับถึงสนามบินไม่พอค่ะพาไปทานข้าวกับคุณแม่ของตัวเองด้วยแต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะมาทั้งทีจะแผ่วได้ยังไงคะทวีคูณความหวานเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะเพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวของแน็กเนี่ยมีการโพสต์ภาพคู่ของแน็กชาลีแล้วก็สาวกามินที่คาดว่าจะเป็นภาพถ่ายโปรโมทงานที่ทั้งคู่ทำด้วยกันนะคะหลายๆคนเห็นแล้วแบบโอ้ยฉันชอบคู่นี้มากๆเลยดูน่ารักสดใสทั้งคู่เลยนะคะบางคนก็บอกว่ากามินสวยมากๆเลยงานนี้ค่ะแฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ถูกอกถูกใจกันยกใหญ่แถมบางส่วนนะคะที่เห็นภาพจากโซเชียลที่เห็นภาพวิดีโอที่ถ่ายด้วยกันเนี่ยโอ้โหบอกเป็นคำเดียวเลยค่ะว่าไม่เชียร์ยังไงจะให้ไหวคะอดแซวไม่ได้ค่ะว่าภาพที่ถ่ายหรือว่าคลิปที่ถ่ายเนี่ยคล้ายๆกับการถ่ายพรีเวดดิ้งโอ้โหแน็กชาลีก็แบบแสดงความเป็นมืออาชีพส่วนกามินก็เขินไม่ไหวเลยค่ะแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยเชียร์คู่นี้กันยกใหญ่เลยละค่ะ